ศรีรัตน์รานุเคราะห์ สร เกรียงไกร เขียวเหลืองเรื่องไม้รวมใจผูกพันเราไว้
โรงเรียนศรีรัตน์ราษฎร์นุเคราะห์ เรียนดี มีอรรถ พัฒนาทักษะชีวิต ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่ศูนย์ หมู่ สาม ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระครูอุดมรัตนคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีเมือง ได้อนุญาตให้ใช้ที่ดินของวัด เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารเรียนในที่ดินจำนวน ห้าสิบสาม ไร่ สองงาน สามสิบ ตารางวา ปัจจุบันนายสุวิทย์ โพธิจักร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตน์ราษฎร์นุเคราะห์ และรองผู้อำนวยการศิริวรรณ ไหลพิริยกุล เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง พัฒนากระบวนการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่การเป็นครูมืออาชีพ เป้าประสงค์ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด และโรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทางการศึกษามีมาตรฐานทางวิชาชีพสู่ความเป็นครูมืออาชีพ โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนศรีรัตนานุเคราะห์ มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น ห้า ฝ่าย ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณและแผนงาน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน ผลงานดีเด่น โรงเรียนศรีรัตน์ราษฎร์นุเคราะห์ ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับทอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอก ได้แก่ รางวัลผู้บริหารดีเด่น รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับตรวจราชการที่ เก้า ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รางวัลบุคลากรศึกษาจารย์ดีเด่น รางวัลครูดีเยี่ยม รางวัลครูดีเด่น และรางวัลครูดีในดวงใจ นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์ ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบ ชลบุรีเกม สองพันยี่สิบสี่ นักเรียนมีผลงานรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการในเวทีต่างๆ มากมาย นับจากเสาต้นแรกที่ได้ลงหลักปักฐาน สร้างอาคารเรียนด้วยอุดมการณ์และปณิธานของท่านพ่อทองหล่อ พระครูอุดมรัตนคุณ สู่ปัจจุบันที่ยังต่อเติมแต่งแต้มอุดมการณ์ด้วยความตั้งใจ ของพระครูสิริจันทบุราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดศรีเมือง ที่จะคอยสืบทอดเจตจำนงของท่านพ่อทองหล่อ สู่หลังคาที่จะคอยปกป้องคุ้มภัยให้กับลูกหลานชาวหนองคล้า และเป็นบันไดขั้นแรก สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้สมกับความปรารถนาของท่านพ่อทองหล่อ พระครูอุดมรัตนคุณ และพระครูสิริจันทบุราจารย์ ผ่านสถานศึกษาที่มีชื่อว่า ศรีรัตน์ราษฎร์นุเคราะห์
ศรีรัตน์รานุเคราะห์ สร เกรียงไกร เขียวเหลืองเรื่องไม้รวมใจ